สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีเมถุนทุกท่านนี้เป็นคลิปประจำเดือนตุลาคม 2565 ถามว่า สิ่งใดที่ซอเห็นในกระดานโหร <sighs> ถอนหายใจใหญ่ๆเลยฮะเฮือกใหญ่ๆเลย เพราะอะไรฮะใครที่มีโรคประจำตัวอยู่ ใครที่มีปัญหาด้านสุขภาพอยู่ ใครที่กำลังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ แล้วใครที่กำลังจะไปผ่าตัดใครที่กำลังจะไปเสริมสวยใครที่จะไปศัลยกรรม เบรกเลยครับเดือนตุลาคมนี้เบรกเลยฮะซ้อไม่ให้ครับ ซ้อไม่ให้จริงๆหมอดูท่านใดบอกว่าทำได้เรื่องของเขาแต่ซ้อไม่ให้ครับ ชาวราศีเมถุนทุกท่านนะฮะไม่ว่าคุณจะผ่าตัดไส้ติ่งผ่าตัดลำไส้ผ่าตัดสมองผ่าตัดกล้ามเนื้อผ่าตัดอะไรก็ตามหรือแม้แต่ศัลยกรรมความงาม เบรกเลยฮะเบรกจริงๆซ้อไม่ให้เลยฮะ นะฮะขอเป็นเดือนอื่นเลยดีกว่า ขอเป็นเดือนอื่นเลยดีกว่านะฮะเดือนนี้ไม่ให้ฮะ ถ้าทำนะฮะมีโอกาสอุบัติเหตุมีโอกาส เป็นข่าวเลยอะ มีโอกาสเป็นข่าวเลย นะครับร้องห่มร้องไห้นะฮะไปเสริมจมูกจมูกคดจมูกเบี้ยวจมูกแหลมจมูกอะไรไม่สวยเลยนะฮะ บอกเลยเดือนนี้เป็นเดือนที่ห้ามเลยฮะเดือนจริงๆเดือนนี้ห้ามจริงๆนะครับฉะนั้นเดือนตุลาคมนะ ใครที่มีนัดหมายกันในเรื่องของการผ่าตัดนะฮะกับคุณหมอ ใจซ้อนะฮะขอเลื่อนไปก่อนดีไหม ขอเลื่อนไปก่อน นะฮะขอเลื่อนไปก่อนนะครับใจเย็นๆใจร่มๆนะฮะโดยเฉพาะยิ่งถ้าไม่ใช่การผ่าตัดสำคัญที่แบบเลี่ยงไม่ได้นะ ฮะการผ่าตัดที่เลี่ยงไม่ได้นะก็ต้องจำเป็นนะเช่นเป็นในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ นะครับก็เลี่ยงไม่ได้ก็ต้องทำใจฮะผลออกมาดีแค่ไหนก็ต้องยอมรับมัน นะครับจริงอยู่มีดาวศุภเคราะห์โคจรสัมพันธ์นะ มีดาวศุภเคราะห์โคจรสัมพันธ์แต่อาจจะช่วยได้ไม่ทั้งหมด นะครับอาจจะช่วยได้ไม่ทั้งหมดมันก็มีคำทำนายว่าเอ้ยมันอาจจะเจอหมอเก่ง แต่หมอเก่งกับหมอที่ ในดวงของเรามันไม่โอเคมันก็อาจจะเกิดอะไรที่คลาดเคลื่อนได้อยู่พอสมควร ฉะนั้นดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆครับสำหรับชาวราศีเมถุนทุกท่าน นะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่ ซอต้องบอกว่าหลายๆราศีนะซอก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ๆจริงๆก่อนที่จะทำนายออกไป นะครับ ก็ถ้าไปฟังคลิปของอาจารย์ท่านอื่นแล้วเขาบอกโอ้โหมีดาวศุภเคราะห์เล็งอย่างนี้นะไอ้หมอซ้อทายเสียได้ยังไงวะไปอ่านตำราโหราศาสตร์มาใหม่ ซ้อก็ต้องบอกว่า มันมองได้ 2-3 มิติ นะฮะมิติหนึ่งก็หลบเลี่ยงซะ นะครับไอ้มิติที่หลบเลี่ยงไม่ได้ก็ยังมีโอกาสที่เจอหมอเก่งนะครับมันก็มีคำทำนายแค่ตรงนั้น นะฉะนั้นก็ภาวนานะครับถ้าหลบเลี่ยงได้ก็หลบเลี่ยงแต่ถ้าหลบเลี่ยงไม่ได้จำเป็นในเรื่องของการรักษาพยาบาล นะครับก็ให้เจอหมอที่เก่งๆนะครับแล้วก็ ใครที่จะซื้อรถซื้อรานะครับหรือการก่อร่างสร้างบ้านนะ การก่อร่างสร้างบ้านโดยเฉพาะการก่อร่างสร้างบ้านในตำราโบราณเขาห้ามเด็ดขาดเลยนะ เขาห้ามเด็ดขาดในเดือนนี้นะครับใครที่เป็นชาวราศีเมถุนไม่ว่าจะลัคนาหรือราศี นะครับก่อร่างสร้างบ้านไม่ให้เลยนะก่อร่างสร้างบ้านไม่ให้ส่วนในเรื่องของการซื้อรถซื้อราเนี่ย ก็อาจจะปวดหัวนิดนึงนะปวดหัวนิดนึงนะครับฉะนั้นก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับถ้าเลี่ยงไปได้เลื่อนไปได้ก็เลื่อนไปก่อน นะครับนะอ่ะไปดูในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับของชาวราศีเมถุนดูดีมากน้อยแค่ไหนก็ต้องบอกว่า โอเคนะ โอเค ในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับของชาวราศีเมถุนเนี่ยโอเคมากๆนะครับใครที่คาดหวังในเรื่องเงินเดือนขึ้นใครที่คาดหวังในเรื่องของการปรับค่าแรงนะครับใครที่คาดหวังในเรื่องของการค้าขายที่กำไรนะครับก็ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับลืมพูดไปนะครับลืมพูดไปว่าชาวราศีเมถุนในปีนี้ในเรื่องของการซื้อรถซื้อบ้านเนี่ย ก็ไปดูฤกษ์ดูยามนิดนึงนะก็ยังพอได้นะถ้าซื้อรถซื้อลาหรือการขึ้นเสาแต่ขึ้นเสาเอกซ้อขอไปก่อนแล้วกันนะถ้าขึ้นเสาเอกหรือทุบหรืออะไรขอไปก่อนนะฮะถ้าซื้อรถซื้อบ้าน มันมีกลิ่นไอของการซื้อรถมือสองด้วยนะมันมีกลิ่นไอของการซื้อรถมือสองมากกว่าเป็นรถป้ายแดง นะครับแต่ถ้าเป็นรถป้ายแดงก็ดีใจด้วยนะครับอ่ะมากลับมาดูในตรงส่วนของ เรื่องเงินเรื่องทองกันนิดนึงนะครับในตรงส่วนเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยมันมีดาวศุกร์โคจรสัมพันธ์ฉะนั้น ถือว่าดีนะฮะถือว่าดีดาวการเงินเนี่ยถือว่าค่อนข้างแข็งแรงแต่อย่างไรเสีย เชื่อว่าชาวราศีเมถุนยังไงก็ต้องหมดเปลืองกับรถกับบ้าน เช่นใครที่ย้ายบ้านใหม่ย้ายที่ทำงานใหม่ย้ายอะไรนะมันก็ต้องไป เช่าอพาร์ตเมนต์เช่าหอพักเช่าอะไรนะค่าเดินทางอะไรนู่นนี่นั่นมันก็วุ่นวายไปหมด นะครับอ่ะ ไปดูในเรื่องของการงานนะครับก็น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หมอดูทุกท่านทำนายแบบเลิศเลอ perfect นะฮะเลิศเลอ perfect แต่ซ้อ ขอบอกอย่างนี้นิดนึงนะ ชาวราศีเมถุนถ้าไม่ได้มีอีโก้จนเกินไป ถ้าไม่ดื้อจนเกินไปถ้าไม่ใจร้อนจนเกินไป ซ้อไม่มองเสีย มองอย่างนี้เลย ซ้อไม่มองเสีย แล้วมีโอกาสไหมที่ชาวราศีเมถุนแบบ จะตกงานแบบเฉียบพลันเนี่ยซ้อบอกเลยว่าส่วนน้อย ส่วนน้อยนะฮะส่วนมากจะมีปัญหาในเรื่องของการใช้อีโก้ในที่ทำงานกันมากกว่า นะฮะคนที่มีอีโก้ได้ส่วนมากก็จะเป็นคนเก่งอ่ะ ก็ต้องบอกงี้นะกว่าเขาจะไปดื้อได้ขัดใจคนได้หรือ เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ได้คนพวกนี้ก็ต้องเก่งต้องประสบความสำเร็จถึงมีอีโก้ได้ นะฮะมีไหมที่แบบโอ้ยแบบทำงานไม่ดี ทำไม่เก่งแล้วมีอีโก้มันก็ยังมีนะก็ยังมี ฉะนั้นก็อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อจนเกินไปอย่าใช้อารมณ์จนเกินไปในการทำงานนะครับสิ่งอื่นซ้อไม่กลัวนะในเรื่องของการงานก็อย่างที่บอกหมอดูท่านอื่นจะทายเรื่องเลอ perfect นะครับนะซ้อก็ต้องบอกว่าเฮ้ยซ้อเห็นตรงนั้นด้วยซ้อเห็นตรงนั้นด้วยว่ามันดีมันดี แต่ในอีกมุมหนึ่งก็กลับเห็นดวงดาวที่ มันมีเรื่องของอารมณ์ มันมีเรื่องของความเครียดมันมีเรื่องของการเจ็บป่วย นะอ่ะไปดูในเรื่องของความรัก ก็ต้องบอกว่านะครับ ดวงดาวเนี่ยมันบอกว่าชาวราศีเมถุนเนี่ย ใครที่มีกลิ่นไอในเรื่องของการคบกับชาวต่างชาติหรือพ่อม่ายนะเน้นนะคบกับชาวต่างชาติหรือพ่อม่ายเนี่ยกลับมีกลิ่นไอที่ดี กลับมีกลิ่นไอที่ดีนะครับหลายๆคนนะฮะบอกว่าเฮ้ยแฟนจะบินมาวันนั้นบินมาวันนี้นะฮะอยู่ต่างประเทศอยู่นู่นประเทศนู้นประเทศนี้โอเค มันมีกลิ่นไอที่ดีกลิ่นไอที่น่าสนใจนะครับถ้าใครมีแฟนที่เป็นชาวต่างชาติแล้วเพิ่งคุยเพิ่งแชทเพิ่งอะไรกัน นะครับก็มีกลิ่นไอที่ดีแต่ ถ้า ถามบอกว่า สิ่งที่กลัวก็คืออารมณ์ของชาวราศีเมถุนเองครับ อารมณ์ของชาวราศีเมถุนเอง นะครับที่จะรุ่มร้อนเอาให้ได้ดังใจ นะฮะ จะบอกเอาอย่างนั้นเอาอย่างนี้นะครับฉะนั้นการครองคู่นะ ของชาวราศีเมถุนซ้อยังไม่ได้มองเสียหายมากมายนะ ซ้อยังไม่ได้มองเสียหายมากมายนักนะมองในมิติไหนก็ช่างในองศาไหนก็ช่าง ยังไม่ได้มองเสียหายมากมาย นะครับแต่ความเสียหายมันอยู่ที่ตัวคนของชาวราศีเมถุนเองนะ ครับว่าคุณจะใช้อารมณ์ในการครองคู่ไหมคุณจะใช้อารมณ์ในการทำงานไหมมากกว่า ฉะนั้นก็ ไม่น่าเป็นห่วงเป็นใยมากมายนักขอให้โชคดี